Good morning morning ดูวันนี้ ขนาดนี้เลยค่ะหกโมงครึ่งเขาปล่อยบอลลูนดูสิ วิวีอยู่ เบิกฟ้า ดูวิว บอลลูนมาแล้วบอลลูน เดี๋ยวมาใกล้ๆจะถ่ายบอลลูน ดูบอลลูนมาแล้วลอยมาแล้วหนุนกลมๆสูงๆยัง ยังไม่เห็นใช่ไหมคะน่ะ จ้องดีๆตรงกลาง เขาปล่อยบอลลูนนะเมืองสวิต นี่รถตู้วิจะขับไปเที่ยวเราจอดหน้าบ้าน เอาเจ้าขุนทอง เจ้าขุนทอง สูดอากาศดีๆอยู่หน้าสวนนี่แหละค่ะ ไม่ไปไหนดูแต่สะระแหน่ดู ดอกบานชื่นกำลังโตแล้ว โตวันโตคืน อันนี้ดอกบานชื่น คอยดูฝีมือของวีวีนะคะ นู่นดอกดาวเรือง อุ้ยดอกนี้เหมือนดอกกุหลาบเนาะ ดอกนี้เหมือนดอกกุหลาบดกมาก ใส่อะไรดอกไม้ถึงดกสดชื่น วีวีใส่นมกับ นมสดกับ โอ้ยผักแพรว พูดแล้วก็จะลาบก่อนนะ ผักแพรวเก็บผักแพรวก่อนเด้อจะไปลาบ เนาะรดน้ำรดน้ำบอก อุ้ยออกดอกแล้วต้นนี้ หอมป้าดเป็นต้นใหญ่ <laughs> อยู่คนเดียวชอบปลูกแต่ทานไม่หมดกินไม่หมดใครอยาก ได้หอมมาเอานะคะ ปลูกอีกแล้วนั่นเสียบอีกแล้ว เสียบแป๊บเดียวก็โต ผักแพรวผักแพรวใส่ลาบใส่ลาบ ใส่ก้อยกุ้งเบิ่งเด้ว่าติ ดูสิ สดชื่นไหมสดชื่นอากาศเช้าเช้ามัน รู้สึกว่ามันสดชื่นจริงๆเช้าเช้า อันนี้ทำกั้นทำเหล็กกั้นแต่มองเห็นวิวสวยเนาะหน้าบ้าน เจ้าขุนทอง เสียงนกเสียงกา สดชื่นหน้าบ้าน เดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนนะคะ กาแฟ เดี๋ยวจะไปเอาเนื้อมาใส่รสมารีน รสมาริน รสมารีชอบมาก เพราะว่าวิวีชอบเขาดู ปลูกเขา <laughs> กระถางจน มันใหญ่มันสูงก็เลยชอบเอาปลูกเป็นไม้ประดับ เดี๋ยวเด็ดไปใส่ สเต็ก ทำสเต็กกับโรสมารี ใหญ่สูงมากเป็นไม้ประดับด้วยนี่เด็ด เด็ด เด็ดอย่างเงี้ยค่ะ เด็ดเอายอดอ่อนๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปวิจะไปใส่สเต็กให้ดู เด็ดเอาเยอะ เด็ดเอายอดอ่อนๆอย่างเงี้ย รสมารีทำสเต็ก สเต็กแพะสเต็ก เนื้อสเต็ก ไม่ทานเนื้อทำให้ป้าป๋านั่นแหละ ไปใส่สเต็กก่อนนะ หอมหอม อุ้ยหอมมากเลย so schön beautiful โรสมารีที่สวน ปลูกทุกอย่างที่ดีต่อตาต่อใจ ปลูกทุกอย่างที่ทานได้ ปลูกปลูกปลูก นะคะ สูดอากาศหายใจสักห้านาทีหนึ่งนาทีก็ค่อย เข้าไปนะเจ้าคุณตบอกว่าจะเปิดเพลงมันออกมาข้างนอกแล้วมันไม่มีเน็ต ดอกไม้นี่บานเต็มที่เลยสะพรั่งเลยดอกกุหลาบดู สะพรั่งดอกไม้กำลังสะบานสะพรั่ง ดอกดอกดอกขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก ตอนนี้กุหลาบกำลังเต็มสวนแล้ว ดอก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  ปลูกทุกอย่างที่กินได้อันนี้ มีคนถามเขาบอกว่าถ้า อันนี้มันต้นตะไคร้ไหม ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเหรอว่าซั่นดาวเรืองคอยดูดาวเรืองจะบานสะพรั่ง ใช่ไหมกับกาบ กาบกาบ ชอบออกมาที่สวนมัน <sighs> สูดเข้าไปอากาศดีๆ <sighs> สูดเข้าไป สูดอากาศดีๆวิว วิวหน้าบ้านวิวหน้าบ้านของ Vivi สวยไหมคะ สวยไหม ชอบไหมชอบไหม วิวหน้าบ้านโอ้คนฝรั่งเดินไปไหนไม่รู้ ก็คือความสุขดีต่อสายตานะคะ